สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ เป็นช่องของยายอ้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็จะไปที่ร้าน เอเชียอาน่านะคะ เป็นร้านขายอาหารของทางเอเชียบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าที่นั่นมีอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเอเชียน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ตู้แรกที่เดินเข้าไปก็จะเป็นตู้พวกอาหารสดนะคะ เป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ ราคาก็แอบแพงอยู่เหมือนกันนะคะ
ดูดิ แอนดรู จะมีไข่ ไข่เค็มอ่ะ ไข่เค็มหกฟอง สามร้อยห้า สองร้อยบาท ทำเองดีกว่า ลูกชิ้น โอ้โห ลูกชิ้นนะคะ ชิ้นปลา ชิ้นหมู โอ้ แพงอ่ะ อันนี้สองร้อย ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีน Morning Glory ร้อยหนึ่งอะค่ะ แพ็คนี้ร้อยหนึ่ง แพงมาก ของร้อนชิลลี่ นี่ของมาเยอะมาก มันนะคะ มันสำปะหลัง ใบตอง ใบตองแค่นี้ค่ะ ร้อยยี่สิบบาท ประมาณร้อยยี่สิบบาท แพงมาก ที่นี่ทุกอย่างแพง นี่ทอล์กโชว์หูได้เนี่ย ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ อาซาฮีไทเกอร์
โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารแช่แข็งนะคะ
โอ้ sorry หอยหน้าจ้ะ หอยหน้า หอยเชอรี่ เผือก แครอท เผือกอบก็มี แครอท Lobster Lobster ตัวใหญ่ๆจ้ะสิบสองปอนด์ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาท โอเค ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่จ้ะ เออ chicken feet ห้าปอนด์ ตีนไก่ถุงหนึ่ง
หวดนึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง ใบละร้อยหกสิบกว่าบาทค่ะ
อันนี้เป็นไข่เค็ม มีครก ครกจักบาท โอ้ย ยี่สิบสี่ พัน เกือบพันจ้ะ ครกกระสาดเกือบพันหนึ่ง อันนี้ก็แนวหนึ่ง ค่ะ ซื้อปลาทูไปป่น ปลาทูอินเดีย ทูหัวหลุด ซิมอินเดียแมคเคอเรล ปลาทูพี่น้อง เบิ่งกับปูหน้า เออ fresh water crab ปูหน้าจ้ะ สอง ร้อยหกสิบบาทจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะร้อยหกสิบบาทกระปู ปลากระพง ทุเรียน เอาทุเรียนกอง ทุเรียน ทุเรียนกองก็มีจ้ะ ปลาปลาเค็ม ปลาเล็กปลาน้อย ปลาหมึก นี่จ้ะปลาหมึก เกือบสองร้อยพี่น้อง อ่า Minced crab in water คือหยังวะ Dry anchovy มีซุอย่างมีบัว มีปลาหมึก มีปลาเค็ม มีปลาทู ทุเรียน ยายหากบบ่เห็นอะ ฟรอกบ่มี เป็นไง ข้าวหลามพี่น้อง ข้าวหลามก็มีเขาเอิ้นอิหยังวะ Frozen Thai Dessert Black Sticky Rice in Bamboo จักบาทอะ อืม โอ้ หกสิบบาท ข้าวหลามอันหนึ่งหกสิบบาทพี่น้อง จ้ะ ยายอ้อยใส่แมสบ่ใส่บ่ได้เดี๋ยวเขาสิว่า นี่อิหยังอะ หม่ำ มันแม่นบ่ดอกพี่น้อง เป็นเกาลัดแช่แข็ง เอ่อ เกาลัดแช่แข็ง Chestnut สองร้อย สองร้อยกว่าบาท สองร้อยสี่สิบ จะเป็นน้ำมันหอย มันจะเป็นพวกลูกชิ้นปลา เอ้า ยายอ้อยสิมาซื้อกบไปป่นคือบ่มีกบอะ นี่ก็เป็นพวกลูกชิ้นแช่แข็งจ้ะ ชิ้นแช่แข็ง ของมาจากจีนแหน่ จากไทยแหน่ บ้านเรา เฮ็ดขนมพี่น้อง ควันเทียน เบิ่ง กะทิควันเทียน แปดสิบเก้าสิบร้อย แล้วก็ กะทิกระป๋องน้อย ไว้ถ้าเอาไปเฮ็ดแกง จ้ะ นี่แกงกะหรี่รสดีได้อะ เนี่ยจ้ะ แม่ รสดี กะปิ กะปิสองร้อยหกสิบบาท นะจ๊ะกะปิกระป๋องหนึ่ง กะปิ เออ น้ำส้มสายชูดีกว่าอสร ส้มสายชู หน่อไม้ หน่อไม้ พี่น้องหน่อไม้ เก้าสิบบาทจ้ะ เนี่ยหน่อไม้ แกงหน่อไม้เก้าสิบบาท ยายก็สิเอาหน่อไม้ หน่อไม้เก้าสิบบาท น้ำปลา โอเค รสดีคือบ่มีเนี่ยจ้ะ คนอร์น้ำมันหอย น้ำปลาทิพรส หกสิบบาทหกสิบกว่าบาท น้ำมันหอยร้อยยี่สิบจ้ะ ขวดใหญ่ ตามนี้เลย ค่อยหารสดีบ่เห็น นี่น้ำยาขนมจีนมีพร้อมเอา น้ำยาขนมจีน เป็นสำหรับเฮ็ดได้เลยจ้ะ บาทพี่น้อง ยายก็สิเอาอยู่บ่ยังอยู่อยู่เฮือน เป็นโซนอาหารกระป๋องจ้ะ อาหารกระป๋อง ผักกาดดองตานกพิราบ โอ้ สี่สิบ สี่สิบบาทสี่สิบห้าสิบบาทจ้ะ ลองไปจักถุงก่อน เดี๋ยวก็ได้หลายแล้ว อืมหัวปลีอ๋อ Daddy banana blossom yeah อ๋อยาพอหัวปีแล้วพี่น้อง เจ็ดสิบบาทจ้ะเบิ่งหัวปี หัวปีกระป๋อง เออยายอ้อยพ่อขนุนเข้มบ่เนาะ อันนี้บกมี่จ้ะ บกมี่นี่น้ำเกลือ หกสิบบาท จ้ะยายอ้อยก็สิเอาไปกระป๋องหนึ่ง ทาแกง แกงใส่หมู เอามันคือ ขนุนอ่อน ในน้ำเกลือ หัวปลี อืม อันนี้อีหยังอ่ะ อันนี้ก็สิเป็น หมกมี่ หมกมี่คือกัน หมกม่วงกระป๋อง ยายก็สิเอาไปห่อหนึ่ง พริกแห้งไทยชิลลี่บ่เนาะ พริกแห้งสี่สิบพ่อใหญ่แอนดี้ ผู้ซอยหิวพ่อเม็ด เฮียอันนี้คุ้นๆนี่เยลลี่ แปดสิบบาทจ้ะพี่น้อง ยายก็สิลองเอาไปอันหนึง เนี่ยจ้ะ เยลลี่บ้านเฮาหกอันแปดสิบบาท coconut เพิ่นว่า สิลองเอาไปกินอันหนึงเบิ่ง มันจะแซ่บบ่ Want something else, darling? Where for? Andrew, want yogurt?
Ready?
โอเค โอเคจ้ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันก่อนค่ะ เต็มกระตาแล้ว ได้เต็มกระตาแล้ว
Twenty-three pound and fifty p please เพิ่นว่า
เดี๋ยวก็ซื้อของเสร็จแล้ว ได้ตีนไก่ ได้ปลาทู ได้หน่อไม้ ได้บักมี่ ได้หัวปลี จ้ะ เบิดกับพันหนึ่งจ้ะพี่น้องเมื่อกี้น่ะ คือว่าแหละของสุยางมันก็แพงเนาะ ตอนนี้กำลังกลับจ้ะ
สำหรับวันนี้ยายอ้อยกับลุงแอนดี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย